วันนี้เราพามาชม Modiz Station พหลโยธิน ห้าสิบเก้า เป็นอาคารคอนโดมิเนียมแบบ low-rise สูง แปด ชั้นห้องอยู่ชั้น ห้า พื้นที่ใช้สอย สามสิบห้าจุดหก ตารางเมตร สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ เป็นห้องมุมพื้นที่นั่งเล่นมีความสะดวกสบายพร้อมมองเห็นวิวเมืองมีแอร์ตรงพื้นที่นั่ง และเฟอร์นิเจอร์มาให้บางส่วน พื้นที่ครัวและรับประทานอาหารกั้นด้วยกระจกห้องครัวมีขนาดกระทัดรัด พร้อมอ่างล้างจานและเตาไฟฟ้าสามารถรองรับได้สองคนถัด จากห้องครัวเป็นห้องนอนขนาดเล็ก มีเฟอร์นิเจอร์ตู้เสื้อผ้าเตียงนอนมา พร้อมกระจกบานใหญ่ มองเห็นวิวเมืองเป็นห้องที่เหมาะสมสำหรับลูกหรือแยกกันพักผ่อน ถัดมาเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ ถูกกั้นด้วยประตูกระจกบานเลื่อนให้มาพร้อมเฟอร์นิเจอร์บางส่วน มีมีเตียงขนาด queen size ตู้เสื้อผ้า built-in และแอร์มาให้มีระเบียงมองเห็นวิวเมือง ให้คุณได้พักผ่อน ในทุกๆวันตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคุณและคนที่คุณรัก ห้องน้ำประกอบด้วยโถสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้า และห้องอาบน้ำ พร้อมฉากกั้นกระจกมีเครื่องทำน้ำอุ่น ภายในตัวโครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวก double volume lobby Co-working space สระว่ายน้ำลอยฟ้าฟิตเนส มองเห็นวิวเมือง และอื่นๆอีกมากมาย ตัวโครงการตั้งอยู่ถนนพหลโยธิน แขวงอนุสาวรีย์เขตบางเขน ติด บี ที เอส สายสีเขียว สถานีพหลโยธิน ห้าสิบเก้า ใกล้เซ็นทรัลลาดพร้าว โรงพยาบาลเปาโล และทางด่วนโทเวเหมาะสำหรับอยู่อาศัย หรือลงทุนปล่อยเช่าสนใจนัดดูห้องหรือสอบถามรายละเอียดได้ที่